โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในรายการ Reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค สอง กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของเป็นตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาสักเล็กน้อยนะครับเป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวบั๊กเลยดีกว่านะครับเป็นลูก จี เอ็ม นะครับก็คือน้องหวังตงนะครับอันนี้เป็นชื่อที่เป็นนามแฝงนะครับแต่ว่าชื่อจริงๆเนี่ยของเขาคือถังอู่ถงอ่าหรือก็คือลูกของถังซานนั่นเองนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าฟ้อง จี เอ็ม เลยนะครับมีคนเสมอ จี เอ็ม นะครับนะลูก จี เอ็ม มาเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับน้องตัวของ อ่าถังอู่ถงเนี่ยหรือว่านามแฝงของเขาก็คืออ่าหวังตงเนี่ยนะครับตัวของน้องเนี่ยจะหล่อเท่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคมา เพลงมันคล้ายๆกับถังซานเจอกับเสี่ยวอู่ตอนแรกๆเลยนะ อันนี้เป็นพระเอกนะครับ คนที่มาปลุกเนี่ยคือลูกถังซานนะโอ้โหโคตรหล่อเหลือจะเชื่อนะครับ ยังหล่อ มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกเนาะว่าช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะเหมือนแบบ เป็นอารมณ์ประมาณแบบซีรีส์วายด้วยซ้ำอ่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็สปอยมาเนาะว่าก็คือเป็นลูกถังซานเป็นผู้หญิงนั่นแหละเนาะ ประมาณนั้นแล้วกันสปอยไปก่อนนะครับแล้วก็เหมือนยุคนี้มันเป็นยุคแห่งเครื่องจักรไปแล้วใช่ไหมจะมีพวกอาวุธเวทมนต์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือขี่จักรยานใช่ไหมนะครับเป็นหลักเนาะแสดงว่าในอนาคตเนี่ยจะมีพวกเรือเหาะมีอะไรแหละเพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะจากตัวอย่างแรกๆใช่ไหม อันนี้น่าจะอยู่ในโรงเรียนแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะอยู่ในโรงเรียนแล้ว คือตึงจัดอะนะครับอ่า Easter egg มีสามง่ามด้วยแสดงว่าน่าจะเป็นสื่อไหลเคอร์ปะ อ่ามีสามง่ามนะเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือเหมือนเป็นเกียรติประวัติของถังซานไปใช่ไหมเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่านี่เห็นไหมเนี่ยครับเป็นสามง่ามใช่ไหมแสดงว่าเหมือนก็เป็นกึ่งกึ่งเกียรติประวัติของถังซานแหละพวกเทพทูอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ตัวน้องเนี่ยนะครับช่วงแรกคือมาแบบหล่อเลยนะครับ หล่อมากนะครับ เอาจริงแบบถามจริงนี่นางเอกนะครับเออแล้วก็ผมยังต้องบอกก่อนนะว่าผมอ่านมังงะนะยังอ่านไม่ถึงตอนที่ ตัวของน้องเนี่ยมาเออผมก็เลยยังไม่รู้ว่าตัวของน้องเนี่ยเทพแค่ไหนตอนมาเออไม่รู้ว่ามาปุ๊บแล้วแม่ง <laughs> มีเก้าวงแหวนเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะเป็นลูกเทพไงใช่ไหมคือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะมี ตัวของลูกถังซานคนหนึ่งอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นคนนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นคนนี้แหละหรือเปล่าที่ ที่เขาแบบอันนี้สปอยนิดนึงเนาะที่เขาได้พลังของไอตัวเทพมังกรเข้าไปอ่ะนะถ้าถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะเออน่าน่าน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวน้องเนี่ยมาปุ๊บแบบเทพทูขนาดไหนแต่ว่าจำได้ว่าเพื่อนๆเคยสปอยว่าตัวของน้องเนี่ยแบบซนอยากเข้ามาเล่นในอ่าเมืองมนุษย์ก็เลยหนีพ่อมาอะไรประมาณนี้แล้วอยู่ๆก็ไอตัวถังซานแม่งก็ตีกันจนแดนเทพขาดหายไปอะไรประมาณนี้เลยก็ขึ้นแดนเทพไปได้ก็เลยอยู่นี่อะไรนู่นนี่นั่นนะผมแบบดูสปอยมาแค่นั้นนะฟังเพื่อนๆคุยมาก็คือส่วนตัวผมเนี่ยอ่านยังไม่ถึงหรอกนะครับอ่านยังไม่ถึงเลยว่าน้องเนี่ยเก่งแค่ไหนก็ถ้าใครรู้ก็สามารถมาพิมพ์บอกเพื่อนๆได้ละกันหลักๆคือจากประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าสมมุติมีตัวอย่างอื่นๆมาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าตอนนี้นะครับตัวของแอนิเมชันของเขาเนี่ยกำลังจะปล่อยภาคสองออกมาแล้วแล้วกันนะครับก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ